ความสัมพันธ์ไทยจีนกำลังแน่นแฟ้นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่การกระชับความสัมพันธ์ครั้งนี้หมายความว่าอะไรกันแน่ และมันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ประเทศจีนได้ให้การต้อนรับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ 50 ปีของพระมหากษัตริย์ไทย นับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศนี่ไม่ใช่แค่พิธีการทางการทูตแต่เป็นการส่งสัญญาณที่สำคัญหลายอย่าง พิธีต้อนรับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ โดยมีประธานาธิบดี Xi Jinping ให้การต้อนรับด้วยกองทหารเกียรติยศเต็มรูปแบบการเสด็จเยือนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากกษัตริย์เฟลิเปที่ 6 และพระราชินีเลติเซียแห่งสเปนเพิ่งเสด็จเยือนจีนไปเมื่อไม่นานมานี้ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมจีนถึงให้ความสำคัญกับการต้อนรับราชวงศ์จากต่างประเทศในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน สำนักข่าวรอยเตอร์ชี้ให้เห็นว่าจีนไม่เพียงแต่เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในอุตสาหกรรมสำคัญของไทย เช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่สำคัญจีนยังเป็นประเทศที่ไทยนำเข้าสินค้าเป็นมูลค่าสูงถึง 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมาตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของจีนต่อเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจน ชูลิแอดลดนักวิชาการด้านเอเชียจากสถาบันนิเนโคในกรุงปารีสมองว่าการเสด็จเยือนครั้งนี้เป็นโอกาสให้จีนได้กระชับความสัมพันธ์กับประเทศไทยและส่งสัญญาณว่าจีนยังคงมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียในขณะที่อิทธิพลของสหรัฐดูเหมือนจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ตรงนี้แหละที่อาจเป็นประเด็นที่หลายคนไม่เห็นด้วย บางคนอาจมองว่าการที่จีนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคอาจไม่ได้เป็นผลดีเสมอไปและอาจนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆสำนักข่าวซินหัวได้เผยแพร่บทบรรณาธิการที่เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ทางการค้าและการแลกเปลี่ยนระหว่างไทย จีนที่มีมายาวนานนับพันปีตั้งแต่สมัยที่เรือสำเภาเป็นตัวเชื่อมโยงการค้าระหว่างสองดินแดนซินหัวระบุว่าก่อนที่จักรวรรดิตะวันตกจะเข้ามาในเอเชียการค้าส่วนใหญ่ของไทยเป็นการส่งออกสินค้าไปยังจีนเช่นข้าวเครื่องเทศและแร่ดีบุกเพื่อแลกเปลี่ยนกับเครื่องลายครามผ้าไหมชาและเหล็กกล้าจากจีนนี่แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศมีหลักฐานที่แข็งแกร่งมานานแล้ว นอกจากนี้ซินหัวยังกล่าวถึงเหตุการณ์ในอดีตที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและความช่วยเหลือระหว่างไทย จีนเช่นกันที่ไทยเคยส่งนักกีฬาเทเบิลเทนนิสเข้าร่วมแข่งขันในจีนก่อนการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและการที่ปักกิ่งเคยให้ความช่วยเหลือไทยด้วยการขายน้ำมันราคาถูกในช่วงที่ไทยประสบปัญหาเศรษฐกิจถดถอยในปี 1974 และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอดีตเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ไทยจีนในปัจจุบันแข็งแกร่ง สำหรับการประเทศไทยการเสด็จเยือนครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ไทยจีนในวาระครบรอบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งทั้งสองประเทศต้องการที่จะผลักดันความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในด้านการค้าการลงทุนและความมั่นคงในอนาคต แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในครั้งนี้ คุณคิดว่ามันจะส่งผลดีต่อประเทศไทยในระยะยาวหรือไม่ หรือคุณกังวลเกี่ยวกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นจากการที่จีนมีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย บางทีความจริงอาจซับซ้อนกว่าที่เราเห็นและการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างอาจช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น